อ่ะครับมาต่อกันในเกม Master Duel นะครับ เกม yugioh Master Duel นะครับ อ่ะเป็น map ที่ผมชนะนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามไม่เปิดเผย deck นะครับทำให้ผมจะต้อง พาทุกคนไปชมกันเลยใน Duel ครั้งนี้ ไปกันเลย มาดูกันว่าผมใช้ deck อะไรนะครับ ผมเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ ผมใช้ deck เป็น deck เทพ ผสมกับกับดัก นิดหน่อย น่าจะไปหน่อยหลักเยอะเลยแหละ ฝ่ายตรงข้ามเรียก Diabell Star มาครับ Diabell Star มาแล้ว อ่านี่นะครับเขาใช้เขาเรียก search เวทมา หมอบไว้ ใช้เวทเรียก Snake-eye นี่เผชิญหน้ากับ deck Snake-eye นะ อ่ามันมาอีกแล้วครับ มันมาอีกแล้วครับ Snake-eye มีความสามารถในการเรียกพวกของมันเองนะครับ เรียกเวทเรียกตัวเอง อ่าเขาใช้เวท field นะครับ ดี วาย Temple เอาแล้วเขาเรียกตัวใหญ่มาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ Flamberge Flamberge ตัวนี้ ทำการ sync เรียกว่า sync ไม่ใช่ทำการลิงก์เออ เรียก ไอ พี b a s c u r a เอาละครับ เวท monster สองใบ เอฟเฟกทำงาน ตัวหนึ่ง เรียกตัวเองลง field เรียกเพื่อนลง field อีกตัวเรียกแผงหลัง ขึ้นมาสองตัวทำการ Snake-eye ตัวใหญ่ลงมาอีกแล้วครับ ผมทำการใช้เวท เรียกเวทอะไรเนี่ย เรียกเวท Soul Crossing นะครับ นี่เลยเรียก obelsik ลงมาในพื้นที่นะฮะ ฝ่ายตรงข้ามทำการ sync ทำการลิงก์ เรียกลิงก์ลูคิโบ อ่าทีนี้จะยังไงต่อจะยังไงต่อ อ่าผมทำการ Tricky Curse ใช้กับดัก โทเทมอืม เขาใช้เอฟเฟกครับทำให้บอลผม พลังโจมตีเป็นศูนย์โจมตีด้วย obelsik อ่าฝ่ายตรงข้ามใช้ Snake-eye นะครับทำอะไรอ่า add เวทกับดัก ขึ้นมือหนึ่งใบนะฮะ เขา add มาแล้ว แล้วเขาก็ทำการ เอ้ไอ อ่ามาแล้วมาแล้ว เอาแล้วไง เราใช้เวทเอา กับดักเราเข้าแผงหลัง เรียกลิงก์คิโบออกมาอีกแล้ว แล้วก็เรียก เฟรมเบิร์กลงมาใน แผงหลัง เอาละ ยังไงต่อ เป็น turn มาที่ turn ผมแล้ว ทีนี้ ด้วยความที่มีโซก้ามาตอนนี้ เขาเรียกเฟรมเบิร์กลงมาจากแผงหลังลงมาในพื้นที่ โจมตีที่ลิงก์คิโบ แล้วก็ตีตัวเฟรมเบิร์กด้วย obelsik ด้วยความสามารถของ Snake-eye เลขสองตัวลงมาในพื้นที่ อ่าแล้วเขาทำการ add มอนขึ้นมืออีกหนึ่งใบ เคเกตคุยต่อ จบ turn ไปเลย อ่า แล้วเขาก็ทำการเรียกเล่นลูกคิโวมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาไอ้เฟรมเบิร์กลงมาในแผงหลังอีก อืม เอาแล้วครับ เขาเรียก Snake-eye มาอีกแล้วครับ เรียกพวกมาอีกแล้ว มันเรียกลงมา แล้วทำการเรียกมอนลงมาอีก ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ลงมาแบบไม่เกรงใจกันเลย เอาแล้ว link monster มานะครับ เรียกโพทิมิสพินเซตมา โอ้จะชนะไหมเนี่ย ไอตัวนี้มันโหดด้วย อ่า แล้วก็เรียกตัว เรียกเฟรมเบิร์กมาอีกแล้ว เอาแล้วครับ เรียกลงแผงหลัง ลิงก์อีกแล้วครับ คราวนี้เรียก Battleship มา ใช่ป่าวะ Swarm Ship อืมโจมตีสามพัน เอามาแล้ว โอ้โห โอ้โห กะว่า กะว่า <laughs> เจอกับดักของผมไปเดียว เป็นไงล่ะ นี่ เจอ Blast Hill ดิตี้ อ่า เมื่อ monster ฝ่ายตรงข้ามทำการเลือกโจมตีทำลาย monster หนึ่งตัว ของฝ่ายตรงข้ามที่มีพลังโจมตีสูงสุด ทำลายมันแล้วก็ทำ damage เท่ากับพลังโจมตีตั้งต้นของมัน ถ้าการ์ดนี้อยู่ในสุสานคุณสามารถทำความเสียหายเท่ากับตัวมันอีกที โอเคประมาณนี้เบื้องต้นก่อนแล้วกัน ไป อาจจะแปลผิดนะ อ่า เขาเรียกมอนมาอีกครับ ตีผม เรียบร้อย โพเทมิสเขาลิงก์อีกแล้ว มันตีเสร็จมันลิงก์เลย มันลิงก์ต่อ แล้วยังไงต่อ มันยังไงต่อ อ่า กูมาอีกแล้ว หมอบ หมอบล่อครับ หมอบล่อ มาซี่ มาซี่ เอ้า เฮ้ย มันจับเทพกูลิงก์เฉย โอ้โห ตัวใหญ่ซะด้วย จิบหาเรียก Underworld Goddess โอ้โห ตัวนี้จบแล้วล่ะ กูต้องแพ้ละงานเนี้ย เอาอะไรมาชนะก่อน หมอบทิ้ง เปลี่ยน turn มาเลย <laughs> เรียกเตเบลอีกแล้ว โอ้โห เอาอะไรมาชนะก่อน เอาเฟรมเบิร์กมาอีก โอ้โห โอ้โห <laughs> โอ้โห เต็ม field เลยมึง เรียบร้อย งานนี้ โอ้โห เต็ม มึง <laughs> มึง synchro อีก อือหือ มันไม่เต็มมือพอว่างั้นเถอะ เอา เอาเข้าไป จัดเต็มกันเลยทีเดียว เอาแล้ว อ่าฮะผมเรียก มันโจมตีไว้ผมใช้ แล้วผมก็ chain ด้วย blast อีกที แล้วผลเป็นยังไง chain อีกไว้ บึ้มได้แล้วก็ชนะครับ เป็นการ ชนะที่เรียกว่าฟลุกไหมอ่ะ จริงๆมันไม่ถึงว่าฟลุกนะผมผมว่ามันเป็นการชนะที่ เรียกว่า ฝ่ายตรงข้าม chain แพ้ผมแล้วกัน การ chain ของเขาทำบล็อกกับดักได้หนึ่งใบ แต่ว่ามันสามารถบล็อกใบที่สองได้ ใส่สะอาด ฝากกดติดตามด้วยครับ